อิซางิ โยอิจิ นักฟุตบอลระดับม.ปลายที่อยากเป็นยอดกองหน้าระดับโลก และเขามีความฝันที่จะพาทีมชาติญี่ปุ่นไปคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกให้ได้ในสักวันหนึ่ง ก็ในวันนี้เราไม่ได้จะมาพูดถึงข้อมูลของตัวละครหรือประเด็นจากในเรื่อง One Piece กันนะครับ ลูฟี่คงอยากจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดมากกว่าเป็นยอดกองหน้าในทีมฟุตบอลอยู่แล้วล่ะครับ <laughs> โดยเราจะมาพูดถึงอิซางิ โยอิจิ ตัวเอกจากการ์ตูนเรื่อง Blue Lock หรือชื่อไทยก็คือขังดวลแข้ง ที่เป็นการ์ตูนเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอล ซึ่งค่อนข้างจะแหวกแนวการ์ตูนสายกีฬาฟุตบอลค่อนข้างเยอะเลยครับ จะเรียกว่าแนวแข่งฟุตบอลแบบ Survival หรือแบบ Battle Royale ก็น่าจะได้นะ โดยก็คือถ้าแข่งแพ้เนี่ยคนคนนั้นก็จะโดนคัดออกจากศูนย์ฝึก Blue Lock แล้วหมดสิทธิ์เป็นนักฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นไปตลอดชีวิตครับ ก็ถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะสำหรับผู้แพ้ เพราะทุกคนที่เป็นนักฟุตบอลแล้วเข้ามาที่ Blue Lock เนี่ยก็คือนักฟุตบอลระดับมัธยมที่อยากจะติดทีมชาติกันทั้งนั้น ซึ่งผมเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับ Blue Lock ไปแล้วคลิปหนึ่ง โดยจะเกี่ยวกับเรื่องย่อคร่าวๆของ Blue Lock ก็คือถ้าดูคลิปนั้นก่อน แล้วค่อยมาดูคลิปนี้ก็น่าจะพอเข้าใจความแหวกแนวของฟุตบอลใน Blue Lock ได้เห็นภาพมากขึ้นครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องของอิซางิ โยอิจิกัน อิซางิมีอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นนักเรียนชั้นม ห้า เกิดวันที่ หนึ่ง เมษายน มีบ้านเกิดอยู่ที่ไซตามะ เขามีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ขนาดเบอร์รองเท้าหรือว่าไซส์รองเท้าสตั๊ดของอิซางิก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ ก็คือขนาดของเท้าเนี่ยมีความยาวประมาณ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรครับ คำขอล่าสุดที่อิซางิขอจากซานตาคลอสก็คือขอเครื่องเล่นเกม PlayStation สี่ หรือก็คือ พี เอส สี่ นั่นแหละครับ โดยข้อมูลพวกนี้เนี่ยผมอ้างอิงมาจากใน Twitter อย่างเป็นทางการของการ์ตูนเรื่อง Blue Lock ซึ่งเขาจะทวีตไว้เกี่ยวกับคำถามแล้วก็คำตอบ ซึ่งเป็นข้อมูลของอิซางิครับ ความจริงยังมีอีกเยอะเลย แต่ผมพูดแค่ข้อมูลที่คิดว่าน่าสนใจก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลของอิซางิไว้ให้ในช่องคอมเมนต์ครับ เผื่อใครอยากจะไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติม อิซางิเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ แล้วก็แข่งขันฟุตบอลเรื่อยมาจนอายุ สิบเจ็ด ปี เขาได้รับจดหมายเชิญให้ไปเข้าร่วมโปรแกรมการฝึกฝน และเฟ้นหาสุดยอดกองหน้าที่บลูล็อก โดยผู้เข้าร่วมการแข่งขันในบลูล็อกนั้นมีจำนวนทั้งหมด สามร้อย คน ก็คือทุกคนเนี่ยเป็นนักฟุตบอลระดับมัธยมที่เล่นในตำแหน่งกองหน้าล้วนๆเลยนะครับทั้ง สามร้อย คน ก็แต่คนเนี่ยก็จะมีความเก่งเฉพาะตัวแตกต่างกันไปฮะ อย่าง skill หรือว่าทักษะเด่นๆของอิซางิเนี่ยก็จะมีการยิงประตูแบบไม่ต้องจับบอลหรือที่เรียกว่าวอลเล่ การหาพื้นที่ในการทำประตูอิซางิเนี่ยสามารถรับรู้ได้ว่าถ้าเคลื่อนที่ไปตรงไหนของสนามบอลแล้ว จะมีโอกาสที่เขาจะได้ยิงบอลเพื่อทำประตูได้ หรือส่งบอลให้เพื่อนที่อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เพื่อที่สามารถยิงประตูได้ ก็น่าจะเรียกได้ว่าเซนส์บอลเขาดีนั่นเองแหละครับ แล้วก็การเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลของอิซางิเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆเช่นกัน ก็คือการวิ่งหาช่องเพื่อดึงตัวประกบอะไรทำนองนี้ครับ และจากในมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยสาม ในหนังสือการ์ตูนเล่มที่ สิบสอง อิซางิมีสิ่งที่เรียกว่า flow ครับ โดย flow เนี่ยเป็นกลไกปาฏิหาริย์ของร่างกายที่มีสภาพหมกมุ่นอยู่กับการมีสมาธิกับเรื่องที่ท้าทายมากๆในช่วงเวลานั้น จนร่างกายเนี่ยถึงขั้นขยับไปเอง โดยที่ตัวผู้ใช้ยังงงอยู่เลยว่าเกิดอะไรขึ้น โดยความหมายของ flow นั้นก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ก็น่าจะเหมือนกับการเข้าโซนอะไรทำนองนั้นแหละ โดย stat หรือว่า status ของอิซางิเนี่ยก็จะโดดเด่นในเรื่องของการยิง แต่ไม่ได้เน้นยิงแรง แต่เน้นยิงเข้า ยิงคม โดยใช้เทคนิคในการยิงแบบวอลเล่แบบไม่ต้องจับ คือถ้าบอลลอยมาจากการเปิดของเพื่อนร่วมทีม อิซางิก็สามารถวิ่งสอดมายิงบอลหายเข้าประตูแทบจะตลอด อิซางิไม่ใช่กองหน้าตัวใหญ่ที่มีพลังการยิงที่รุนแรง แล้วก็ไม่ได้มีความเร็วในการวิ่งจี๊ดๆแบบเอ็มบัปเป้อะไรแบบนั้น เขาเป็นกองหน้าประเภทที่เชื่อมเกมดี จ่ายบอลได้ สร้างสรรค์เกมบุกให้ทีม มีความเป็น playmaker ของทีม และมักจะยิงประตูสำคัญสำคัญให้ทีม นานๆทีก็มีลูกยิงโดยการตอกส้นด้วยครับ ก็คือยืนหันหลังที่หน้าปากประตู แล้วอิซางิก็ใช้ส้นเท้าตอกลูกฟุตบอลเข้าโกลไปทั้งอย่างนั้นเลย ส่วนเรื่องนิสัยใจคอของอิซางิก็ถือว่าเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ค่อนข้างง่าย ไม่ได้เห็นแก่ตัวอะไรขนาดนั้น และเขาชอบอยากเอาชนะในการแข่งขันมากๆ ก็คือไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนั่นเองครับ ถ้าเอาเรื่องฟุตบอลมาเกี่ยวด้วยก็อิซางิเนี่ยก็จะรู้ว่าจังหวะไหนควรจ่ายบอล จังหวะไหนควรจะยิงเพื่อหวังทำประตู และเขามักจะคิดล่วงหน้าถึงจังหวะการเข้าทำประตูเสมอ แต่ในบางครั้งเขาก็อยากยิงประตูเองบ้าง ด้วยความที่เป็นกองหน้าก็ต้องยิงประตูไว้ก่อนถ้ามีโอกาส ซึ่งอิซางิก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมากในการที่จะทำประตูครับ เรื่องราวของอิซางิในการแข่งขันและฝึกฝน เพื่อจะก้าวไปเป็นกองหน้าของทีมชาติญี่ปุ่น ที่จะพาทีมชาติคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกให้ได้นั้น ก็ยังคงดำเนินอยู่แบบดุเดือดมาก ในการแข่งขันแต่ละแมตช์ที่เขาต้องแข่งกับคู่แข่ง ซึ่งเก่งๆกันทั้งนั้นครับสำหรับ Blue Lock ฉบับหนังสือการ์ตูนแบบแปลไทยในตอนนี้ก็มี สิบสาม เล่มด้วยกันครับที่วางขายอยู่ในปัจจุบัน ก็ตัวผมเนี่ยเพิ่งอ่านถึงเล่มที่ สิบสอง ส่วนเล่มที่ สิบสาม เดี๋ยวก็ไปหาซื้อก่อนครับ ตอนผมนั่งอ่านรวดเดียว สิบสอง เล่มรวดนี่ก็ถือว่าสนุกแล้วก็มันอยู่นะครับสำหรับเนื้อเรื่อง แล้วก็ในเดือนมิถุนายนปีคศ สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปีนี้เนี่ยก็จะมีอนิเมะของ Blue Lock ออกฉายให้เราได้รับชมกันครับ ก็ยังไม่รู้ว่าในไทยเนี่ยจะดูได้ทางช่องทางไหนบ้าง ถ้ามีให้รับชมในสตรีมมิ่งที่มีการ์ตูนญี่ปุ่นฉายอยู่เยอะก็น่าจะเยี่ยมเลยนะครับ เพราะก็มีตัวอย่างของอนิเมะ Blue Lock มาให้ดูใน YouTube เรียกน้ำย่อยกันไปแล้ว สอง คลิป ก็อาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมาก แต่ว่าเรื่องภาพเนี่ยลายเส้นก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับสำหรับข้อมูลของอิซางิโยอิจิในวันนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนครับ ไว้เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยทำข้อมูลของตัวละครอื่นของ Blue Lock มาให้รับชมกัน เพราะว่ามีตัวละครหลายคนเลยที่ผมคิดว่า character เนี่ยเท่ดีสำหรับนักฟุตบอลระดับมัธยมปลายใน Blue Lock แถมเตะบอลกันเก่งด้วย บางคนนี่ skill แพรวๆมาก บางคนก็ยิงไกลดี ยิงแรงมาก ยิงครึ่งสนามเข้าก็มีครับ บางคนก็เก่งเวอร์แบบเวอร์มากๆเลย แล้วก็มีการอ้างอิงจากนักฟุตบอลที่มีตัวตนอยู่จริงด้วย มาเป็นตัวละครในเรื่อง ไว้รอติดตามกันในวิดีโอหน้าๆครับ ถ้าใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่อยากจะอ่านเรื่อง Blue Lock หรือว่าอ่านอยู่แล้วเนี่ยให้พวกเขาได้รับชมกันด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรตรงไหนไป ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้จนจบสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ